สวัสดีครับครีเอเตอร์ว่าที่ครีเอเตอร์และผู้ที่สนใจอยากจะเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันครับ หนังสือทำสติกเกอร์ไลน์ จากสำนักพิมพ์วิตตี้กรุ๊ปในครั้งนี้เราอัปเดตปรับปรุงเนื้อหามาเรื่อยๆนะครับ ครั้งนี้เราเพิ่มทั้งสติกเกอร์ที่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ หรือที่เรียกว่าสติกเกอร์ดุกดิกนั่นเองครับ และมีการทำธีม ได้ด้วย นอกจากนั้นก็คือสติกเกอร์ปกติเป็นภาพนิ่งๆเราก็ยังคงมีอยู่นะครับ มันเป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ผมเรียกว่าครบเครื่องทุกอย่างที่คุณจะทำขายได้ใน LINE Creator Market เลยทีเดียวสำหรับ Creator นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า Creator คือใครอะไรยังไง Creator ก็คือคนที่ ทำสติกเกอร์ทำธีมขายใน LINE Creator Market เนี่ยฮะ คุณอยากเป็น Creator ต้องทำอะไรบ้าง หนังสือเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดของเรา ได้ปรับปรุงขึ้นมา พร้อมแล้วที่จะเปิดและเฉลยทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน โดยหนังสือเล่มนี้ผมได้ร่วมเขียนกับคุณธีรกิจวิจิตรลิมาพรนะครับ ซึ่ง เราต้องการอัปเดตให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ชาวครีเอเตอร์หรือว่าคนที่แค่อยากจะมีสติ๊กเกอร์ไลน์ไว้แชทไว้เล่นกับเพื่อนนะฮะสามารถทำได้ง่ายๆ ที่สำคัญคือ เวอร์ชันนี้เรามี การเปิดคอร์สออนไลน์ เพื่อที่จะให้คุณได้ ทำความเข้าใจในรูปแบบวิดีโอได้ด้วย คือซื้อหนังสือ มีคู่มือที่เป็นวิดีโอ ไม่เข้าใจหนังสือก็ดูวิดีโอ ประกอบกัน รายละเอียดทุกอย่างก็จะอยู่ในหนังสือพวกเอกสารพวกขนาดรูปภาพอะไรต่างๆ ข้อกำหนดที่ค่อนข้างละเอียดก็จะอยู่ในหนังสือ ซึ่งจะมีพร้อมทั้งเอกสารการยืนยันตัวเองเอกสารเรื่องภาษีนะครับ ส่วนในวิดีโอเป็นคอร์สออนไลน์ เราก็จะสรุปรวบยอดภาพรวม เผื่อคุณยังมองไม่ออกว่าเฮ้ยจะทำอะไรยังไง ในคอร์สออนไลน์ในวิดีโอเราก็จะมีสอนมีแนะนำไว้ให้ จะได้เห็นภาพชัดเจน และทำเป็น step by step ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับคือปัจจุบันไลน์เปิดให้ ใช้รูปภาพรูปถ่ายเนี่ยครับสามารถทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ได้ เพราะฉะนั้น หน้าของคุณก็สามารถเอาไปทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ได้เพื่อไว้แชทไว้เล่นกับเพื่อน อาจจะไม่ต้อง เน้นไปที่ยอดขายนะครับ ซึ่งผมจะพูดอยู่เสมอ บางคนก็แค่อยากจะมีสติกเกอร์ไลน์ไว้แชทไว้เล่นกับเพื่อน ที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็คือมันทำง่ายขึ้น เพราะว่าคุณใช้รูปถ่ายของคุณ สามารถตกแต่งเป็นสติกเกอร์ไลน์และส่งไปได้เลย เผื่อๆบางทีใครที่มีกลุ่มคนมีฐานแฟนคลับ ใครบางคนเป็นเน็ตไอดอลอยากมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเอง ซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรที่สูงมากนัก เราก็จะสามารถมีสติกเกอร์ไลน์สไตล์คล้ายๆดาราเลยนะฮะผมก็จะทำเป็นรูปแบบตัวอย่าง สอนคุณไว้เป็น step by step ไว้พร้อมแล้วในหนังสือเล่มนี้ ดูตัวอย่างสติกเกอร์คร่าวๆได้ที่ เมื่อก่อนเราทำ40 รูปถึงจะส่งไปได้1เซตแต่ปัจจุบัน แค่ 8 รูปนะครับ8 รูปก็สามารถทำได้แล้วเพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยากทำเล่นๆก็สามารถทำได้แล้วอาจจะไม่ต้องทำจริงจังหวังยอดขายจริงๆจังๆเลยก็ยังได้ก็คือมันสามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วยความที่เราใช้รูปถ่ายของเราเพราะฉะนั้นวาดภาพไม่เก่งก็สามารถทำสติกเกอร์ลายได้สามารถใช้กล้องถ่ายรูปภาพของเราแล้วก็ไปทำสติกเกอร์ได้ จุดประสงค์หลักๆก็คือเราอยากให้คุณทำสติกเกอร์ได้มีสติกเกอร์สักเซตหนึ่งเป็นของตัวเองนะฮะ ก็อย่างน้อยก็สติกเกอร์หน้าของเรานี่แหละเวลาเล่นเวลาแชทเวลาคุยกับเพื่อนผมว่าการที่ส่งสติกเกอร์อะไรที่จะสื่ออารมณ์แสดงความเป็นตัวเราได้มากที่สุด ก็หนีไม่พ้นตัวเราหรอกครับก็สติกเกอร์เรานี่แหละหน้าเรานี่แหละซึ่งในหนังสือฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดผมเชื่อว่าครบเครื่องที่สุดในตอนนี้ที่หนังสือสติกเกอร์ไลน์จะทำได้นะครับ อย่างน้อยๆคุณก็จะสามารถทำสติกเกอร์ไลน์ที่ใช้รูปหน้าของคุณเองได้ซึ่งสติกเกอร์ที่ผมทำเป็น2ชุดนี้ก็คือเป็น รูปแบบที่ผม แนะนำไว้ในหนังสือด้วยนะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ จะทำให้เข้าใจและเห็นขั้นตอนการทำสติกเกอร์เพราะฉะนั้นคุณสามารถประยุกต์สามารถอัปเดตสามารถ ควบรวมไอเดียที่คุณมีอยู่เข้าไป ร่วมกับสติกเกอร์ไลน์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใน LINE Creators Market ครับ